เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะครับ วันนี้พี่เลมาไลฟ์ แบบสดๆ กันเลยทีเดียวเชียวครับ เนื่องจากเมื่อคืนนะครับ พี่เลทำการไลฟ์แล้ว แข่งกับฝนครับ ฝนตกด้วยนะครับ แล้วก็มืดอีกต่างหาก ดังนั้น ทำให้สีของต้นไม้เนี่ยดูค่อนข้างยาก อ่ะ โอเค พี่เลอาจจะใช้เวลาในการไลฟ์เนี่ยไม่นานนะครับ เอาเป็นว่า เพื่อนๆคนไหนทักมา บอกหน่อยครับ สัญญาณ ชัดเจนดีไหม อ่าใครเข้ามาใครเป็น เอฟ ซี รายงานตัวหน่อยครับ วันนี้หัวข้อหัวข้อง่ายๆเลยนะครับ หัวข้อคือ มีงบเท่าไรจัด ไปเท่านั้นนะครับ อันนี้คือหัวข้อก่อน หัวข้อก่อน ซึ่ง พี่เลก็ มี เพื่อนๆพี่ๆที่ทักมานะฮะ ทักมาใน ไลน์ ไลน์ ส่วนตัวพี่เลนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า สี่ สี่ ห้า สาม เก้า เป็นเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครติดตามคลิปพี่เลเนี่ย พี่เลก็จะแจ้งเรื่องของ ไลน์ไว้ตลอด อ่ะ สวัสดีครับ สองคนดู สองคนดูใครเข้ามาบ้าง เอ่อ ช่วยเม้นบอกพี่เลหน่อยครับ สัญญาณเป็นยังไงบ้าง สัญญาณเสียงชัดเจนไหม นะครับ ทักทายกันหน่อยเนาะ วันนี้หัวข้อย้ำอีกนะครับ มีงบเท่าไรจัดให้เท่านั้น ยิ่งโดยเฉพาะ ข้อความที่ทักหาพี่เลเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม เข้ามาใหม่ อ่า พี่เล่ผมเพิ่งเล่น พี่เล่ผม เอ่อ สนใจ เอ่อ เพิ่งหัดเล่น อะไรประมาณนี้ เยอะเยอะเยอะเลยครับ ดังนั้น คอนเทนต์วันนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ เพราะว่า งบน้อย งบมาก เอามาพูดคุยกันกันได้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวพี่เล็กขอเริ่มเลย แล้วอาจจะทิ้งเป็นคลิปไว้ เพราะว่า เพราะว่าตั้งแต่ทำคลิปไว้เมื่อวาน พี่เล เอ่อ โชคดีนะฮะ โชคดีมี มีพี่ๆเพื่อนๆทักมานะครับ ทักมา สี่ห้า คนนะครับ หนึ่งในนั้นขออนุญาตใช้เคสของพี่กิตตินะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่กิตติดูไลฟ์อยู่ตอนนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ดูเดี๋ยว หลังจากจบไลฟ์นะครับ จเรจะ คัดลอกลิงก์นี้แล้วส่งให้ว่า วันนี้ขออนุญาตใช้เคสของพี่กิตติเป็นตัวอย่าง พี่กิตติทักไลน์มาบอกว่า จเรพี่มีเงินอยู่ สามพัน มีงบอยู่ สามพัน ช่วยจัดให้พี่หน่อย เนี่ย โอ้โห คือแบบน่ารักมาก ขอยกตัวอย่างเป็นคุณลูกค้าตัวอย่างเลยนะ คือจริงๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆบอกมีงบ ห้าร้อย พันหนึ่ง สองพัน ได้ ได้หมดครับ ได้หมดเลย แล้วพี่เลจะจัดเป็นเซตให้ อ่ะ ยกตัวอย่างดีกว่า มาดูเซตกัน เซตแบบนี้ครับ พี่เลจะคัดหัวไม้ วันนี้สิ่งที่พี่กิติจะได้เลย อ่ะ ดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้เป็นต้นที่พี่เลคัดแล้วเป็นด่างชมพู เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะฮะ ไม่ว่าจะฟิลเตอร์หรือขีดความสามารถของกล้องมัน มัน มันจะจับภาพสีได้ยังไงอะ แต่ แต่ที่พี่เลเห็นนะครับ สายตาพี่เลเห็นที่คัดออกมา อันนี้คือชมพูนะฮะ เหลือบชมพู นี่ โดยเฉพาะใบนี้ฮะ เนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าตัวอย่างก่อนว่า เอ่อ งบ สามพัน นะฮะ ถ้าไซส์นี้เป็นสีชมพูเนี่ย อาจจะเขาซื้อขายกันเดี่ยวๆ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าร้อย ครับ ห้าร้อย หกร้อย มีแน่ๆ ค่าส่งก็ประมาณ เจ็ดร้อย ดังนั้น หนึ่งต้นเนี่ย เจ็ดร้อย อันนี้พี่เลพูดถึงทั่วไปที่ซื้อไม้แล้วเห็นสีนะครับ แต่วันนี้จะอยู่หนึ่งใน เอ่อ งบ สามพัน ซึ่งพี่เลตั้งเป้าไว้ให้พี่กิตติประมาณ สิบห้า ต้น ฟังไม่ผิดนะฮะ สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวนะ อ้อไหม <laughs> เอ่อ พี่เลไม่แน่ใจเรียก เรียกชื่อน้องถูกไหม ไม่อ้อก็อาร์ม ที่อยู่เกาะช้างบ้านสวนรุ่งมณี อ่า เพื่อนๆ อุ้ย สวัสดี หก คนดู สวัสดีครับ พี่เลไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่เป็น เอฟ ซี เจเลรีแลค ขออนุญาตเปิดตัวช่องบ้านสวนรุ่งมณีนะครับ เป็นน้องที่รู้จักกันน่ารักมาก มีโชคเก้าชั้นด้วย ไซส์แม่ ย้ำนะครับ ไซส์แม่ด้วย ใครอยากได้ เอ่อ อ๋อ น้องอาร์ตเห็นไหม โอเค น้องอาร์ตนะ น้องอาร์ต เอ่อ นี่แหละฮะ ช่อง YouTube บ้านสวนลุงมณีเข้าไปเป็น เอฟ ซี ไปติดตามได้ น้องมีแม่พันธุ์ราคาพูดคุยกันได้นะฮะ โอ้ย สวัสดี แปด คนดู เออ เกิดอะไรขึ้น วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม พี่เลไม่ค่อยได้ไลฟ์ด้วยเนาะ สวัสดีครับ แปด คนดู ดังนั้นพี่เลขออนุญาต เอ่อ รีวิวอีกรอบหนึ่ง วันนี้พี่เลได้งบจากพี่กิตตินะครับ พี่กิตติทักแชทมาในไลน์ว่า เฮ้ยเล พี่มีงบ สามพัน จัดให้พี่หน่อย เราเลี้ยงให้หน่อย เออ เพราะว่าพี่กิตติ เอ่อ เป็นวิศวกรคุมงานเดินทางไปหลายจังหวัดนะครับ แต่ชอบ เอ่อ เอ่อ ต้นไม้นะครับ มีตังค์แต่ไม่มีเวลาเลี้ยงก็เลยให้งบมา สามพัน อ่ะ สามพัน ได้อะไรบ้าง เมื่อกี้พี่เลรีวิวต้นนี้ต้นแรกก่อนนะครับ อันนี้คือเหลือบชมพู พี่เลจะคัดชมพูให้สองต้น นะครับจากสิบห้านะ สิบห้าคือสวยๆแน่ๆมีลายด่างแน่ๆสิบต้นสิบต้นนะเพราะเวลาพี่เลประเมิน ต้นแบบนี้อ่ะพี่เลตีให้สามร้อย สิบต้นก็คือ สามพัน แต่อีกห้าต้นคือ คือเหมือนกิมมิค อ่ะเบ็ดเสร็จสิบห้าต้นเวลาคละหรือหารกับจำนวนเงิน สามพัน เราจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันต้นละสองร้อย อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าพี่เลให้อะไรบ้างนะครับ งบ สามพัน อันหนึ่งละ ชมพูนะฮะต้นนี้ชมพูแน่ๆเพราะว่า พี่เลคัดหัวไม้ไว้แค่สีมันอาจจะ drop เวลาเจอปุ๋ยเจอเอ่อเจอเขาเรียกอะไรอ่ะ เจออากาศอ่ะชมพูต้นที่สอง ชมพูต้นนี้จะเจ๋งหน่อยอันนี้เห็นอย่างที่บอกครับฟิลเตอร์ของโทรศัพท์อาจจะเก็บรายละเอียดได้ไม่เยอะแต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นกระดูกใบก้านใบอันนี้เป็นชมพูเข้ม และในอนาคตเห็นใบใหม่ไหมครับ ใบใหม่เวลาไม้สีจัดจัดคำว่าจัดจัดอาจจะเป็นเขียวเข้มเนี่ย คือบอกเลยว่าไม้ประเภทสีเนี่ยตอนเบบีแล้วมันโชว์เขียวเข้ม เขียวเข้มเนี่ยเป็นไปได้หลายอย่างอาจจะเป็นดำก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นไม้เขียวก็คือเขียวปีไปเลยแต่อันนี้ไม่ใช่ไม้เขียวไม้พื้นไม่ใช่ไม้พื้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนี่ฮะใบแรกถ้าเพื่อนๆเห็น ก้านใบเนาะอ่ะโอเคสองต้นแรกสวยงามอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลจัดจัดดีๆก่อน จะให้เห็นวิธีการจัดนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติทักทายหาพี่เลแล้วพี่เลพิมพ์ พูดคุยกันแล้วพี่เลบอกว่าเออเนี่ยชุดให้จัดเป็นแบบนี้ ถ้าพูดคุยกันแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่เอาอ่ะพี่เลไม่ดีเปลี่ยนเป็นต้นนั้นต้นนี้คือได้หมดเลยครับสิ่งที่พูดนี่ไม่ได้ฟิกด้วยแล้วก็พี่เลก็ยังไม่มั่นใจว่า พี่กิติจะถูกใจไหมแต่อันนี้คือเขาเรียกว่าเหมือนไว้ใจกันโยนงบมา สามพัน แล้วก็ให้อันนี้มาอ่ะอันนี้ สองต้นชมพูนะฮะอ่ะต้นต่อไปนี่ครับพี่เลนำเสนอเลยต้นนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ของ สยามไดมอนด์นะฮะอ่ะเดี๋ยวหาก่อน สยามไดมอนด์ ที่ได้มาจากสวน สยามไดมอนด์สีจะออกโทนส้มๆนะครับ นี่ฮะไม้เมล็ด สยามไดมอนด์อ่ะต้นที่สามละ สยามไดมอนด์พี่เลได้มาเดี๋ยวนะครับ ได้มาสองกระถาง นี่ฮะ สยามไดมอนด์ ตัวนี้ยังดูเล็กอยู่ อ่ะแล้วก็ลูกผสมลูกลูกผสมทับทิมสยามที่พี่เลได้เกสรมาสองต้นอันนี้ชัดมาก เนี่ย จะจัดให้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวนะ เริ่มเริ่มวางตำแหน่งมั่วแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าไม้ที่คัดไว้ ที่เป็นสีจัดๆเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสิบต้นครับ อ่าสิบต้นตีเฉลี่ยต้นละสามร้อยจะได้มองดูว่าเฮ้ย สามพัน อ่ะได้คัดคัดและสวยๆแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาทวนดูนะครับมาทวนดู เมื่อกี้ชมพูจะมีอยู่คู่กันนี้ฮะชมพูหนึ่ง สองนะฮะสยามไดมอนด์สองก็คือต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้นะฮะเป็นสี่ละ ลูกผสมทับทิมสองก็คือต้นนี้กับต้นนี้นะฮะทรงใบอวบนะครับ เป็นหกละหกเนาะแล้วก็นี่ครับกลุ่มนี้เป็นลูกไม้ที่บางทีพี่เลไปเอฟเมล็ดจากต่างสวนมาซึ่งบางทีมันก็จำ จำไม่ได้ จำไม่ได้แต่มันด่างแน่ๆแบบนี้ครับ นี่ อาร์ตบอกว่าฟอร์มสวยมากครับราคาไม่แพงครับ เอาไปทำไซส์แม่พันธุ์ในอนาคตไกลอ่าถูกต้องครับ มันเป็นไอเดียของคนที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือคนที่อยากได้จำนวนครับอาร์ต ถ้าเงิน สามพัน พี่เลยบอกตรงๆเลยถ้าซื้อต้นเดียวนะ น้องจะได้ต้นที่สวยเลยอ่าต้นสวยเลยแล้วเห็นด้วยเห็นแบบสีชมพูด้วยอ่าพี่เลพี่เลยยกตัวอย่าง ต้นนี้ก็ได้อ่ะเนี่ย นี่ไงฮะ ชมพูสวยเลยเนี่ยอาจจะได้ สามพัน ได้แบบนี้สักสองต้นครับ แต่ได้ไซส์ใหญ่ด้วยมันแล้วแต่มุมมองซึ่งก็ไม่ก็ไม่ผิด ก็ถือว่าเอาเงินซื้อของดีไปเลยไม่ต้องรอแต่ถ้าสำหรับใครมองว่าเฮ้ยพี่เล ไม้เมล็ด ไม้ ที่มันยังออกสีไม่หมดเฮ้ยเกิดมันมาอยู่กับเราเป็นสีชมพูอ่ะ เพราะว่าเอาจริงคนเล่นไม้ไม่ว่าจะเก่งจะเก๋าแค่ไหนบางที มันดูไม่ออกจริงๆครับมันดูไม่ออกแต่คนที่เพาะเองรู้แม่พันธุ์เองรู้สายพันธุ์เองเขาจะรู้นิสัยไม้ว่าอ๋อตอนเล็กๆมึงเขียวแบบนี้แหละ พอหลังหกเดือนเดี๋ยวไปไล่แสง สีมาคือเขารู้สายเลือดแม่ดังนั้นไม้เขียวเขาก็จะเก็บครับเขาก็จะเก็บ เนาะอ่ะเอาเป็นว่าทวนนะ <laughs> สอง สี่ หก แปดและอ่ะแปดอันนี้คือที่ด่างหัวไม้สวยๆนะครับ เก้า สิบ โอ้โหวางแน่นไปหมดเลย จะได้ส่งให้พี่กิตติดูด้วยว่าสิบต้นที่ได้เนี่ยคือด่างหัวไม้แท้ๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้เดี๋ยวสิอันนี้ยังอันนี้อันนี้คือไม้ที่จะต้องให้ไปด้วยนะครับ อันนี้จะอยู่หลังจาก ได้สิบกระถางแล้วแล้วพี่เลจะให้แบบนี้ไปอีกห้าเพราะอะไรเพราะฟอร์มสวย ฟอร์มสวยใบกว้างแล้วที่สำคัญแม่เป็นแม่ด่างทั้งนั้นครับแค่ตอนนี้ยังไม่เห็นอย่าลืมนะครับไม้สีพื้นเวลาออกเวลาแก่ตัวไปสีเข้าเนี่ย สวยสวยมากๆหรือแม้กระทั่งต้นนี้ต้นนี้ก็อยู่ในบรรดาต้นแถม คำว่าต้นแถมของพี่เลก็คือที่เกินสิบ สิบกระถางหลักไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าสังเกตด่างมาแล้วนะฮะด่างมาแล้วแล้วฟอร์มใบสวย ซึ่งมันเป็นได้สองอย่างพี่เลจะพูดมุมดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ไม่ได้นะ เพราะไปที่สามที่สี่ต่อไปมันอาจจะไม่ด่างก็ได้ครับก็ได้แต่อย่าลืมโชคเก้าชั้น เวลาฟอร์มเกินหนึ่งปีหรือสองปีขึ้นไปขอโทษนะฮะไม่ต้องด่างก็ได้ จริงๆถ้าใครอดทนพอที่จะเลี้ยงไม้โชคเก้าชั้นเกินสองปีขึ้นไป จะรู้เลยว่าโอ้โห ด่างหรือไม่ด่างเนี่ยฟอร์มใหญ่มันสวยมากๆครับเพื่อนๆนี่ฮะพี่เลเอาลงดินไปเลย ปลูกอ่าเขาเรียกว่าปลูกปลูกโชว์ใบเลยแบบนี้ครับใหญ่มากเขาเรียกปลูกเอาฟอร์ม ดังนั้นเวลาเพื่อนๆไป เอฟ ต้นโชคเก้าชั้นแล้วแบบหุ้ย พี่เลลายมันหลุดพี่เลลายมันหายบอกเลยไม่ต้องซีเรียสครับ เนี่ยดูก้านส้มบ้านพี่เลไม่ด่างเลยโอ้โหแต่ฟอร์มแบบนี้ครับเนี่ยออกฝักมาสาม สามฝักเลยไม่รู้จะผสมยังไงครับเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้เรื่องการผสมฟิโลเนี่ยช่วยแนะนำพี่เลได้นะครับ โอเค อ่ะนอกจากน้อง น้องอาร์ตมีใครเข้ามาชมเพิ่มก็ทักทายพี่เลหน่อยนะครับนี่ครับประมาณนี้เนาะนี่ฮะสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับไปก็คือฟอร์มไม้สวยๆ ถ้าสมมุติบางคนมีงบ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เนี่ยพี่เลอาจจะให้ไม้สวยๆที่เป็นหัวไม้แบบเนี้ยสองต้นสามต้นแบบนี้ครับ ซึ่งเฉลี่ยแล้วอาตีแล้วก็ต้นละประมาณ สองสามร้อย แบบนี้ครับ พี่เลก็จะไม่ค่าส่งต่างหากแต่ถ้าใครแบบงบน้อยอ่ะโทษโทษนะครับแบบแบบแบบสั่งต้นเดียวอ่ะอย่างเงี้ยพี่เลอาจจะขาย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยครับกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าส่งเหมาเหมาคือหนึ่งร้อย ดังนั้นถ้าสั่งกระถางเดียว ไม่แน่ใจเรื่องสัญญาณครับไม่รู้สัญญาณน่าจะกระตุกใช่ไหม มีใครยังอยู่กับพี่เลบ้างครับ อ่ะถ้ารอบนี้สัญญาณไม่ดีก็พี่เลอาจจะหยุดไลฟ์เลยนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบหรือรักการปลูกต้นไม้เนี่ยโดยเฉพาะโชคเก้าชั้นนะครับ ลายสวยอ่ะพี่เลมองว่าเป็นกำไรแต่ต้นทุนจริงๆของไม้เนี่ยคือฟอร์มครับ ฟอร์มเขียวทั้งนั้นเลย นะฮะฟอร์มเขียว ส่วนอันนี้ด่างม่วงนะครับด่างม่วงพอเริ่มโตแล้วเนี่ย ก็ก็สวยครับพี่เลมองว่าสวย เนี่ยเมื่อคืนตกบ้านพี่เล ดูไม่นี่ละดูไม่เรียบร้อยละ ไม้บางส่วนเมื่อวานขนไป บ้านยายจวนนะครับพอดี จะให้พี่สาวทำไอ้นี่ละทำเรือน เรือนเอ่อเรือนเพาะ เพาะชำ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโดนไม้ยึดนอนแล้วครับ ขนไปเมื่อวานได้ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ต้นเป็นไซส์ที่กำลังตั้งแม่เนี่ย พี่เรต้องเคลียร์บ้าน ตอนนี้โดนลุกล้ำ โอ้โหเนี่ย <laughs> ทั้งแมลง อ่า นี่คือความโชคดีอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ฮะ ไม้เขาเรียกว่าต้องเลี้ยงยาวๆดูยาวๆ อันนี้เป็นแดง เป็นแดงออกม่วงๆนะครับ อันนี้โชว์ อาร์ตสัญญาณกระตุกใช่ไหมครับ โอเค เอ๊ะ แปลกแฮะ ทำไมวันนี้สัญญาณไม่ดีเลย กระตุกอยู่เรื่อยเลย ต้นนี้พี่เลเอาลง เอาลงดินเลยนะครับ แต่ว่าลองก้นด้วยถ่านก่อน ลองต้น อ่า ลองก้นด้วยถ่านเนี่ย อันนี้พี่เลชอบฟอร์มและความดำของเขา พอไม้แสงน้อยสังเกตไหมครับ ก้านจะยืดยาว ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของพันธุ์เขาด้วย อ่า มัน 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 มันเป็นประกอบล้อกันไปด้วยนะครับ พันธุ์เขาอาจจะก้าน ก้านยาวระดับหนึ่ง พอแสงน้อยอีก โอ้ ทีนี้มันก็ยาวขึ้นไปอีก แบบนี้ครับ ทีนี้ถ้ามีคำถามว่า เฮ้ย พี่แล้วถ้าเลี้ยงแบบแสงพอเพียงล่ะ ใช่ครับ แต่แสงมีผล กระตุกอีกแล้วครับ ไม่ดีเลย เนี่ยเสียดายต้นไม้บ้านพี่เลสีดีๆทั้งนั้นเลย แต่ปัญหาคือเขาไม่มีเรือน เพราะเพาะชำไม่มีเรือนที่แบบเอาแสงเข้าดีๆ ต้นนี้เป็นต้นแห่งความหวังเลย <laughs> ใบค่อนข้างแข็งนะครับ แข็งแล้วก็ขอบขอบใบเขาเรียกอะไรดี ใบนี่เนี่ยนะฮะ มันเป็นประมาณนี้ คือขอบใบเหมือน เหมือน เหมือนเป็น อ่ะ โอเคครับ วันนี้ดูแล้ว สัญญาณไม่ดีแฮะ กระตุกกระตุกเรื่อยๆ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากพูดคุย อยากสอบถาม อยากทักทายกัน ทักหาพี่เลได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่เลอาจจะปิดไลฟ์ละ สัญญาณกระตุกละ เนาะ งบเท่าไหร่ จะเลยจะครบหมื่นแล้ว เหลืออีก สองพัน กว่า <laughs> สองพัน กว่าซับนะครับ ฝากเพื่อนๆ คนไหนที่เพิ่งเข้ามา ฝากกดติดตามพี่เล่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไม้สวยๆมาอวดเรื่อยๆครับ สยามไดมอนด์ สียังเข้าไม่สุดครับ อันนี้ลูกผสมทับทิมสยามสีก็ยังไม่เข้าเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงเอาไซส์ไปก่อนนะครับ อันนี้ทับทิมสยามลูกผสมพวกนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย